นี่ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ด้วย เยอะๆหน่อยสิปวดขาเนี่ย นานๆหน่อยเก่งมากเก่ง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  <laughs> เยอะๆหน่อยหัวเนี่ยจะได้หายปวดโอ้โหเก่งจริงๆเลย สุดยอด
เน้นๆ
เก่งมาก
ทุ ทุหน่อยแล้วทุ
นี่สวัสดีพี่เหมียวก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีน้องกรครับ
สวัสดีแล้วก็ส่งยิ้มด้วยส่งยิ้มด้วย
สวัสดี
สวัสดีครับแล้วส่งยิ้มสวัสดีครับสวยๆสวัสดีสวยๆด้วย
สวัสดีค่ะ
ส่งยิ้มสวยๆ
ไหนกราบให้ดูหน่อยกราบหลวงปู่ให้ดูหน่อยดิกราบพระอาจารย์ให้ดูหน่อยแล้ว
อ่ะ ไหน กราบอาจารย์สวยๆให้ดูหน่อย
กราบสวยๆ
กราบ
กราบ
พุทโธนี่
สามทีแล้ว
ให้สวยๆนะ อัญชลีวันทาภิวาทอัญชลีวันทาอัญชลีก็สิวันทาอภิวาทด้วย อัญชลีแล้วก็วันทา วันทาด้วยขึ้นข้างบนวันทาอภิวาท
เออ
สาธุ เก่งมาก
โอ้ยสุดยอด
ลุกขึ้นยืน นี่ส่งสกสให้อาจารย์หน่อย ดูสวยๆด้วย โอ้โห แจ๋วเลยอ่ะ เก่งมากนะ สวัสดีญาติโยมทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีด้วยสวัสดีครับด้วย ครับด้วยทุกครับด้วยทุกครับด้วย ทุกครับสวัสดีก่อน โอ้โห